สวัสดีครับ ครับผมวันนี้คืนนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวในงานนะครับผมงานเกษตรแฟร์นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมก็จัดงานใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ เห็นดูสีสันดวงไฟนี่โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ปากทางเข้าแล้วนะครับผมอยู่ที่ปากทางเข้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับผมต้องขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในงานนะครับผม รถเยอะมากเลยนะครับพี่น้องรถเยอะเยอะมากเลย โอ้ยไม่รู้กี่หมื่นกี่คันครับผม
เห็นเป็นน้ำล้างโง่
มาถึงแล้วนะครับพี่น้องก็หาที่จอดรถยากมากเลย นะครับผม โอ้สวยงามมาก อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตอนนี้ก็อุ้มลูกหมาอยู่ <laughs> หนักมากเลย
เอ็มพาลูกไป
เอาลงก่อน โอ้สวยงามมากพี่น้อง สวยงามมากเลยนี่
เร็วเบา
อืม งาน นะครับก็อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับผม อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอ่าเขาจัดงานอ่าเป็นงานอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเจอใน Facebook นะครับผมแล้วก็ ตาม ตามไอ้นุ่นมาตาม location มานะครับผม นี่ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับผมอยู่ในมหาวิทยาลัยราชมงคล นะครับผมของทุ่งใหญ่นะครับ นี่ ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับผม มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะ นี่ก็มาถ่ายรูปด้วย นะครับผม งานไหนได้ก็
เกษตรเฟ่
งานเกษตรแฟร์นะครับเป็นงานเกษตรแฟร์ อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับผม อ่าตอนนี้ผมก็อยู่หน้าหน้าคณะเกษตรศาสตร์นะครับ นี่คณะ เกษตรศาสตร์นะครับผม อืม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้ สวยงามมากอ่าไฟนี่ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นดวงนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ก็อ่าเพิ่งจะเจอตอนเย็นนะครับผมเพิ่งจะเจอตอนเย็นเมื่อตอนเย็นนี่อ่าแฟนเปิดเจอใน Facebook ก็เลยบอกว่าไปไปเที่ยวดีกว่าไปไหนๆก็ผมใกล้จะกลับแล้วนะก็อ่าผมก็บอกว่าเออโอเคไปก็ไปนะครับผม นะครับก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าเดินเข้าไปด้านในอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่นะครับลูกหมาพาลูกหมามาด้วยนี่ อืม รองเท้าหลุดแล้ว รองเท้าหลุดแล้วเอาไปไป อ่ามาแล้วพี่น้องมาถึงไอ้ทุ่งทานตะวันแล้วนะครับผม อ่ามาถึงทุ่งทานตะวันแล้วโอ้ยสวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง งดงามมากเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ สวยนะครับพี่น้องสวย คนเยอะมากเลยพี่น้อง คนเยอะมากนะครับผม เออ ตอนนี้นี่ผมจูงเด็กอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะไป ไปโอเคไปดูด้านในนู้นนะครับ คนเยอะมากครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนี้นะครับผม มาเลยมาเลย มาดูทุ่งทานตะวันกันนะครับ นี่ แม่บ้านยืนโบกมืออยู่แล้วนะครับผมนี่ มาเร็ว
โอ้ไม่ฮักเดี๋ยวปากกับบ้านลุยเลยใส่เปล่าเดียว
สวยงามมากนะครับ ทานตะวัน ออกดอกบานแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง นี่ อ่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ดูต้นไม้นี่เขาทำ แบบว่าสวยมากเลยเขาเอาลูกไฟใส่เข้าไปนะครับ เขาเอาลูกไฟใส่เข้าไปโอ้คนมาจากไหนต่อจากไหนไม่รู้เต็มเลยนะครับผมโอ้ดูพี่น้อง สวย สวยงามมาก นี่ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
ไปรถกลับมาเธอไม่มี บอกเป็นเมืองที่ ขอบคุณนะคะ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
เด็กมหาลัยนะครับผมก็จัดกิจกรรมกันด้วยนะครับ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
อ่าเดี๋ยวไปเราเข้าไปดูกันด้านในนู้นนะครับผม
แม้
ไปเข้ามาดูด้านในนี้นะครับผมก็เยอะแยะมากมายเลยขนม
โอ้ลูกนี่ไอ้โอมเลยนี่ ช้า
อ๋อใจอุ้มแล้วโอเคโอเคมาเดี๋ยวพ่ออุ้มเองมา ขนมเยอะแยะเลย ตอนนี้รู้สึกว่าผมหิวมากเลยนะครับผม โอ้ยมันแบบว่า
อันไหนคะ
โอ้น้องมาติน ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ครับผมจะเป็นลูกชิ้น นี่ขนมไก่ปลา เออ ไปพี่น้องรู้สึกว่าแน่นมากเลย โอ้มาดูแมงทอดกันไปน้อง อ่าอันนี้ตัวด้วงนะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจิ้งโครงนะครับผมจิ้งหรีด อ่าพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนที่ว่า อ่าสนใจนะครับอยู่แถวแถวนี้ก็อ่ามาได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีของกินเยอะแยะมากมายเลย นะครับผม อ่าอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับพี่น้อง พี่ก็จัดกี่วันนะครับ
มันจะเป็นหมดวันที่ วันที่สี่
วันที่สี่อ่าวันที่สี่นะครับผมพี่น้องวันที่สี่อ่ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเล่มไปนี่ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อนะครับผม นี่แมลงทอดนะครับ น่ากินมากเลย
สิบบาทเลยสิบบาทเลยครับ
อ่า อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ สวย ไปไปกันต่อนะครับพี่น้อง อ่าฝั่งนี้ก็จะมาเจอแมลงทอดอีกนะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวไปหาน้องมาตินกันไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ จะเป็นปลาหมึกนะครับผม ไปไปกันต่อ อืม
อันนี้กันนี่ไป
อืม ผลไม้นะครับผม นะโรตีสายไหม นะ ไป อ๋อผมอุ้มเด็กอยู่ พี่น้องเดี๋ยวมาดูอะไรกินกันก่อนนะครับผม คนก็เยอะมากเลย อืมข้าวขาหมูมีข้าว งัวด้วย อันนี้ขนมจีนนะครับผม ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับผม พี่น้องมีหมูด้วยนะครับมีหมูก็ขายหมูด้วยนะครับผม นี่เป็นหมูอะไรไม่แน่ใจนะครับ
หมูได้นะคะน้องหมูกินนมนะคะ รวมกันได้ค่ะพี่คะกันได้ค่ะ
นี่ นี่ก็กระต่ายนะครับผมกระต่าย นี่ปลาก็มีนะครับผม มีชิงช้าด้วย อ่าเดินตั้งนานพี่น้องไม่รู้จะกินอะไรนะครับก็เลยอ่ามาแวะกินข้าวขาหมูนะครับผม อืม <laughs> ข้าวหมกไก่ อ่า โอเคนะครับ ได้ลงไม่ได้
เสื้อแดงไม่ได้แล้วผู้ชายเสื้อแดงกัน
อ่าดูคุณแม่น้องมาติน คุณแม่น้องมาตินนี่หิ้วของ <laughs> ปรุงพลังเยอะเลย นี่ มีวงดนตรีด้วยนะครับพี่น้องวงดนตรี เออวงดนตรี ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง จะเป็นคอนเสิร์ต ไปแต่ผมกะว่าจะกลับแล้วนะครับ มามามาเร็ว จะกลับแล้วโอ้คนเยอะมากเลยครับ อ่ะนะครับพี่น้องก็ผมกะว่าจะกลับแล้วนะครับผมได้ของมาเยอะแยะเลยนะครับ ถือไม่ถือไม่หมดไม่ไหวนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็อ่าผมก็ขอจบคลิปไว้เลยจะดีกว่านะครับผมอ่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอ่าคลิปอ่ามา อ่ามามาเปิดโลกทัศน์นะครับผมมาเดินเที่ยวนะครับในงานนะครับในมหาวิทยาลัยที่ ทุ่งใหญ่นะครับทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมพี่น้องคนไหนที่ต้องการที่จะมาเที่ยวนะครับผมก็งานก็จบวันที่สี่นะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับผมถามไอ้พ่อค้าขายลูกชิ้นนะครับ <laughs> เขาก็บอกว่าก็จบวันที่สี่นะครับผมก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเด็กมันกวนนะครับก็ ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ